มีอ,อะไรอยากจะพูดไหมครับผมกำลังทำ NFT อยู่ครับอ๋อแล้วก็พี่ถาว อ๋อผมตอนนี้ตอนนี้ไม่ค่อยได้นอนครับนอนน้อยครับผมอ่ะกล้องพร้อมเนาะอ๋อเอาเนื้อถ่ายไปละอ่ะไปไปครับไมรถไฟรถน้อยแล้วหน่อยครับล้อนน้อยครับถ้าไม่ได้นอนเลยครับตอนนี้เดือดเป็นไงคะตอน่อนี้เดือดเไออไม่ได้เดือดขนาดนั้นไม่ได้เดือดอะไรเลยมันก็เลยชมอยู่ชมอยู่ชมอยู่ ไม่คือเราด้วยความที่เราแบบเป็นคนแบบค่อนข้างดีเทลเรื่องการกินอะไรเงี้ยเวลาจะสั่งอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเอ่อเหมือนเวลาเราเราทำอะไรให้ให้คู่เหมือนแบบคนซื้อ,อเขาต้องแบบว่าลงรายละเอียดดีเทลอะไรนี้ใช่แต่อะไรดีเราก็ชมอะไรไม่ดีเราก็แบบเหมือนว่าเราก็บนของเราปกตินิดนิดหน่อยหน่อยไม่ได้หรอว่า ไม่เสียดายเสียงว่าผมเป็นราคาแพงเนาะเสียงพูดนะปกติก็เคยบ่นอยู่ไม่เห็นเป็นข่าวเลยก็เลยบงว่าเอ้ยหอดีพอดีจังหวะจังหวะดีอะไรเงี้ยไม่ก็คือจริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยคือทุกอย่างโอเคหมดนะครับก็คือเนื้อเาก็ดีอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าบางทีเวลาเราเคยไปกินที่อื่นเราก็จะรู้สึกได้ว่าเหมือนก็จะเทียบกันนิดนึงว่าข้าวที่นู่นเขานุ่มเนาะอะไรเงี้ยเหมือนเราเป็นพวกสายรีวิวสาย ล็อกใส่ YouTube ด้วยอะไรเงี้ยใช่ก็จริงๆก็ไม่ได้อะไรก็แค่ไม่เรียกว่าไม่ได้ติเลยนะแค่บอกไปเฉยเพื่อเหมือนแบบว่าเผื่อไปเกาะเออติไปเกาะก็ได้ไม่จะแท็กร้าไหมไม่ม่แท็กไม่แท็กอะไรเลยไม่แท็กเลยก็คือแบบก็จะมีแบบว่าชาวเน็ตบางทีมันไปโฟกัสผิดไงแบบว่าเอ้ยมันกลายเป็นเป็นวิจารณ์เขาหรือเปล่าไปอะไรไม่วิจารณ์ไม่วิจารณ์เลยเลยคือตอนไอดีเราก็ชมแง่เนื้อแบบเนื้ออร่อยมากใช่เนื้อแบบท็อปปิ้งโฟกัสคือแบบโคตรดี แต่ว่าพอแบบข้าวมันแข็งมันเย็นอย่างเงี้ยเออแล้วเราคือมันก็ไม่ใช่ราคาถูกใช่ไ่มเราก็แบบเออใช่เราเราความตามความรู้สึกจริงใช่เหมือนคนทั่วไปที่แบบไปกินอะไรอย่างเงี้ยครับออใช่ใช่ใช่เคิดว่าเราควรได้ได้รับในฐานะในฐานะลูกค้าก็รู้สึกว่าในราคาที่มันอยู่ประมาณน,นี้ยคงคิดว่าแบบเออมันน่าจะได้อะไรที่มันแบบ พรีเม <Premium>, ียมพรีเมียมพอเราโพสไปมีฟีดแบ a c k จากทางร้านหรือว่ามีอะไรชี้แจงจากทางไม่ไม่มีครับไม่มีครับไม่ได้ tag ผมไม่ tag <อ>ผมเหมือนเป็นผู้กินทั่วไปแต่ก็ไม่ได้มีใครร้อนใช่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 ครับคือมันไม่ได้ไมันไ,ไม่ได้แย่ขนาดนะั้นมันกินได้แต่ว่ามัน<า>ม,มันดีได้กว่านี้ใช่แล้วมันกลายเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยเราฟ้องไปกับมันจะตามอะไรมาไม่ได้ไม่แต่ผมบอกเนื้อเขาดีมากนะเนื้อเขาดีมากๆเลยนะเออไม่จะเหมือนหลายคนมองว่าเออแบบ จริงๆแบบมันเป็นเรื่องของผู้บริโภคนี่ไงอะแต่ว่า <c oughs> ใช่มันเป็นมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวมากกว่าอะไรเงี้ยในฐานะผู้บริโภคเนี่ยเชื่อว่าทุกคนเป็นใช่เพียงแต่ว่าก็อาจจะเล็กน้อยไปตรงที่ก๊อปเป็นเป็นแบบอาจจะเป็นแบบสาย y ยูทูบอะไรมีอะไรก็ลงมีอะไรก็แบบคอนเทนต์แบบมันมันลงไปโดยที่แบบบางส่อาจจะไม่ไม่ทนันไม่ทันนึกว่าเพราะว่าก่อนนั้นนี้ก็ลงก็ไม่เห็นไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่อันนี้ก๊ก็เลยตกใจว่าเเป็นหรออะไรเงี้ยอันนี้มันแพงอันนี้มันแพง แพงก็พันพันอัพก็ผิวโอเคอยู่นะอะไรก็เลยนัย่นแหละก็ไม่ไม่ได้อะไรไม่ได้ติดใจอะไรครับอะไรนะครับก็กินนะก็กินได้นะกินได้นะเปิดไปรอบนี้จะไปรีวิวนะเ,เลยไหมรอบนี้จะไปรีวิวเลยไหจ้างก่อนไปแต่ว่าแต่ว่าก็คือแบบว่าปกติเราเป็นคนที่แบบรีวิวก็แบบ รีวิวจริงๆอ่ะคือถ้าอะไรมันแย่มา,มากหรือไม่ดีจริงๆคือเราก็ไม่สามารถมีความที่แบบจะไปพูดได้ว่าโอยมันดีมากมอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่ามันการหลอกผู้บริโภคอะ่ะเออแต่ว่าถ้ามันโอเคแบบอยู่ในอยู่ในมาตรฐานที่เราคิดว่าโอเคเราก็เราก็พูดได้อะไรเงี้ยมันเหมือนกับเหมือนกับงานที่เราทำอย่างเงี้ยวลาเราทํางานออกไปของเราเราก็มีความใส่ใจในทุกๆอย่างให้กับคนได้รับคนได้ดูคนได้เสพงานเราอะไรอย่างเงี้ยครับ<ล>อืมแล้วร้านนี้เราเคยไปกินมาก่อนแล้วหรือเปล่าทครไคยแม่ เปิดก็เคยเคยไปดนก็เคยไปใช้บริการ้วยใช่ใช่ใช่กติกา่ะแต่างกันครับก่อนนอาจจะลองอยากมาขอพิมีมใช่กินหนึ่งินหนึ่งครับครับก็ช่วงนี้นอกจากภาพยนตร์ที่ถ่ายจบไปแล้วครับก็ยังมีภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งสเน Queen ที่แพทริเซียกับน้องกันเล่นด้วยครับก็ ก็อันนั้นก็เหมือนจะใกล้จะจบแล้วจบแล้วยังยังเหลือยังเหลือทำงานจนลืมใช่เพราะพรตอนนี้คือแบบช่วงแบบเดือนที่ผ่านมาคือนอนแบบนอนน้อยมากนอนตีสี่ตีห้าอะไรครับเพราะว่าแบบเราวาดเราวาดปั่นงานเอ็นเอฟทีอยู่เราทำเราทำทำงานอาร์ตด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับวาดภาพลูปคือวาดเองหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นหลายแบบเป็นหลักพันชิ้นนะครับใช่คือแบบแบบปั่นกันสุดยอดเลยอะไร่เงี้ยครับเป็นงานแนวไหนครับ เป็นงานอาร์ต NFT เป็นดิจิทัลอาร์ตนะครับเป็นการเพนติ้งในดิจิทัลอะไรเงี้ยครับก็ก็เป็นคอลเลคชันแรกของเราที่เราตั้งใจทำมากๆเลยครับน่าจะประมาณต้นเดือนหน้าครับต้นเดือนหน้าครับรับรองว่ารือสึกว่าก็ว้าวก็ก็ประมาณแบบถือว่าอยู่ในสแตนดาร์ดที่เรารู้สึกว่า เอล์ฟว่าน่าจะแบบเหมือนขายต่างชาติด้วยคร<อ>ับแล้วก็ค,วคนไทย<า>ด,ด้วยเงยานชิ้นนี้เราแบบหุ่มมากเลยเราคาดหวังีเยอะมาก <c oughs> จริงๆทําทุกงานก็คาดหวังนะครับ <c oughs> ก,ก็คาดหวังแหละแต่ว่าเราก็พยายามปล่อยวางเพราะก็ก็ถือว่าเราทําเต็มที่ที่สุดในทุกชิ้นงานอะไรเงี้ยก็กอเชื่อว่าคนจะสัมผัสดได้จากงานที่เราทําหรือดีเทลหรือความละเอียดของชิ้นงานไม่ว่าจะเป็นแบบ MV ที่เราทำวีดอซอฟหรือว่าเอ t ที่เรากำลังจะปล่อยเร็วนี้ที่เราวาดทุกชิ้นทุกอันอะไรเงี้ยเพราะแบบวาดดีเทลมากแสงเงาลายเส้นอะไรเงี้ยคือแบบหลายเลเยอร์มากว่าจดจนเลเยอร์เต็มอะครับต้องเปิดโปรเจกต์ใหม่อะไรเงี้ยก็ก็เต็มที่กับโปรเจกต์นี้อมาเพราะว่าเป็นเป็นสกิลเซตอย่างหนึ่งที่เราคิดว่าเรามีแล้วดีที่สุดมากกว่าร้องเพลงด้วยซ้ำ มากกว่าแสดงด้วยซ้ำเพราะว่าเป็นอย่างหนึ่งที่เราสามารถหยิบปากกามาหยิบดินสอมาแล้ววาดตัวที่เราไม่ต้องขอใครรับๆอตัวเราให้มาแบบทำอะไรให้เราเลยไม่ต้องใช้คนอื่นในการช่วยสร้างชิ้นงานนี้เพราะว่ามันเกิดขึ้นจากมือเราเลยอะไรเงี้ยเราเรู้สึกว่าเหมือนกลับมาสู่เบสิกอะงานชิ้นแรกของเราเป็นงานอะไรเป็นงานไหนครับคาแรคเตอร์เป็นงานอะไรเอ่อถ้ามันจะเป็น generative art นะครับเป็น NFT ที่เป็น generative ถ้าใครได้เห็นเอ่อ B A Y C Board Ape อะที่มันเป็นลิงที่เขาซื้อ Sir Justin Bieber ซื้อกันตัวละ30ล้านบาทอะไรเงี้ยครับมันจะเป็นงานอาร์ตแบบ generati แนวๆนั้นที่ที่มันแบบเหมือนวาดอะไรแบบออกมาหลายๆชุดแต่ตัวละครเบสเดิมเลีอยครับใช่ใช่อันนี้ต้อบอกว่าซื้อผ่านแบบ Bitcoin ขึ้นโตเลยนะครับใช่ครับอยู่บนบล็อกเชน i n Ethereum ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดมีวิดีโอแบบเร็วๆนี้ประมาณปไปไปเดือนนี้ครับให้ดูกันว่าคอลเลคชันแรกคืออะไรติดตามที่ช่อง y o u t u b ครบอันนี้คืองานแรกเลยทีเดียเลยครับ ใช่ใช่คือจริงๆก็เข้าเรื่องของคริปโตมาสักพักหนึ่งแล้วครับแต่รู้สึกว่า NFT มันเป็นสายที่กอลฟถูกจริตมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าคริปโตก็รู้มีความรู้บ้างแต่ NFT เนี่ยคือกอลฟแบบศึกษาค่อนข้างลึกพอสมควรว่าควรจะไปขายในมาร์เก็ตเพลสไหนแบบแพลตฟอร์มไหนอะไรเงี้ยครับแล้วกค็ค่อนข้างคิดว่าลายเส้นเราที่เราวาดค่อนข้างอย่นี้ค่อนข้างแปลกแหวกจากคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยครับมันมีการผสมผสานของความชอบของเรามารวมเป็นหนึ่งครับ มันจะไม่ได้ผันผลในตามเศรษฐกิจด้วยหรือเปล่าจริงๆ NFT มันมีผันผลตามเศรษฐกิจโลกอยู่แล้วหรือข่าวหรือสงครามหรือว่าอะไรก็ตามอ่างเงี้ยมันอยู่ที่ช่วงนั้นด้วยอะไรเงี้ยครับก็ต้องดูช่วงในการรีลีสออกมาให้ให้โอเคครับคนละกษณะคริโตใช่มมันมันเชื่อมกันเนาะมันเชื่อมกันมันมีส่วนที่มันลิงก์กันแล้วก็คริปคริปโตมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องเงินเนาะแต่อันนี้เป็นศิลปะแต่อันนี้เป็นศิลปะมันจะ อันนั้นมันมีเหมือนแบบคริปโตมันคือมันคือเป็นค่าที่เหรียญที่มาทดแทนกันได้ซึ่งหม่นะแต่ NFT มันเป็น non-fungible คือคือแบบเหมือนเป็นเป็นการที่แบบเรามีงานอาร์ตชิ้นเนี้ยสมมติเราผลิตขึ้นมา1ชิ้นคุณซื้อไปไม่สามารถเอางานอาร์ตชิ้นอื่นมาทดแทนได้คือต้องแบบก็ต้องก็ต้องเป็นมีมูลค่ามีมูลค่าที่แบบว่าอยู่ด้วยด้วยตัวของมันเองนะครับมูลค่ามันก็ผันผวนตามเศรษฐกิจไม่ใช่ตัวสินค้าจริงๆแล้วอ่ะก็ผันผวนตามตลาดคริปโตด้วย แต่ว่ามันก็จะอยู่ได้ด้วยตัวเองถ้ามีคนชอบงานอาร์ตชิ้นนั้นจริงๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคุณค่าแล้วฉันอยากเก็บวันอันนี้ก็ซื้อก็ซื้อเก็บอะไรเงี้ยแต่ว่ามันอาจจะมีซื้อแล้วไปทําอะไรได้มันก็จะอยู่ที่เจ้าของโปรเจกต์วางไว้ว่าจะสารต่ออะไรกับโปรเจกต์ของของตัวเอง NFT collection นั้นๆอะไรเงี้ยครับคือ collection ของเราคือนไป ต้องรอดูครับคือเราต้องการเอาสองตัวมาแมทช์กันใช่ไหมอะไรนะครับต้องเอาสองตัวนี้มาแมทช์กันคือมันเป็นการเขียนโคดิ้งซึ่งก๊อปมีทีมที่เขาช่วยก๊อปเรื่องโคดิ้งเลยเพราะว่ก๊อปทำเองทุกอย่างก๊อปก๊อปก็คงยังไม่ได้นอนนะชัดเราเป็นในฐานะอาร์ติสต์ที่ออกแบบวาดอะไรพวกนี้ครับใช่ทั้งหมดทั้งนี้ใช่แต่ว่าเราตัวเราเองก็ต้องศึกษาว่า เฮ้ยมันทํำยังไงเราก็ต้องพอรู้บ้างถึงแม้ไม่ได้ลงไปนั่งเขียนโค้ดพิมพ์เองแต่ว่าให้พอรู้ว่าเฮ้ยต้องแยกเลเยอร์ยังไงเพื่อให้เขาส่งชิ้นงานเขาไปไปรวมกันแล้วเวลาเจเนเรตออกมาแล้วมันแบบทุกอย่างมันเพอร์เฟกมันไม่มีเลเยอร์ที่มันทับกันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับคือตอนงานศิละปะก็เป็นผู้ยอมรับแบบหลาดโยตขึ้นด้วยเราก็เลยิดว่าสนใจจริงๆก็เริ่มทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลมาจากศิละปะหมดเลยครับคือเหมือนแบบว่าที่ก๊อฟสามารถ จำกับ MV ตัวเองได้หรืออะไรเงี้ยเพราะเขวาดรูปได้ก็จะวาดสตอรี่บอร์ดก็จะแบบมีครีเอทีฟในเชิงแบบว่าเป็นคนเล่นเกมด้วยคร,รับเนิร์เนอร์ทับก็จะแบบเป็นกีกอยู่แล้วแบบจะเอานั้นนี้มารวมกันวาดได้ทำโฟโต้ช็อปได้มันก็เลยสามารถทำฟรีโปรดักชั่นก่อนจะทำโปรดักชั่นจริงได้แบบเห็นภาพชัดอะไรเงี้ยก็เลย นั่นคือที่มามันคือเริ่มต้นก็คือวาดรูปเลยต,ตลาดัะโตขึ้นมันก็เหมือนสิ่งที่เรามีความสามารถมันก็นตับพอตอนแรกจริงๆก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองครับว่าแบบเฮ้ยเราแบบไม่ได้วาดนานแล้วเราจะวาดแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนพอเราวาดปุ๊บเรามีแบบคนเห็นแล้วเขาแบอบกเขาว้าวกับสิ่งนี้มันเลยเสริมสร้างความมั่นใจว่าเฮ้ยแต่แปลว่างานเราอะ่ะมันมีคนที่แบบชอบอยู่นะอะไรเงี้ย ฝากติดตามด้วยนะครับเปิดล้วเปิดตัวเมื่อไหร่ประมาณต้นเดือนหน้าครับแล้วคือจะเปดิดตัวในในไหนทําไมให้ฝากก็จริงๆมีทั้งช่อง Youtube ที่แบบว่าจะทํามีมีเทรลเลอร์เปิดตัวคอลเลกชันด้วยแล้วก็ มีปล่อยไปขายเลยคือมันจะเป็นแบบเหมือนยอดไข่กาจารพองอ่ะคือจะไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหนอะไรเพราะทุกอย่างมันจะมารวมแบบพัตโนมันิตัวนี้คลิปตมันล่วงไงเออก็เลยสงสัยว่าจะอย่างที่มันผ่นผวนตามใช่ก็มีมีส่วนด้วยครับก็คนคนก็คงแบบเหมือนอาจจะเก็บเงินไว้ก่อนอย่างเงี้ยถ้าได้กําไรมาเราค่อยไปซื้อ NFT อะไาเงี้ยครับใช่แต่ว่าทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นการถ้าเป็นคลิปโตคือลงทุนก็ต้องบบว่ามีความเสี่ยงนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับลงแดงแต่ว่ามันก็กำลังไล่ขึ้นนะช่วงนี้มันผัานวนเยอะก็แค่แบบว่า